น้องเพลงก่อนน้องเพลงก่อน Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday วอินหเอาเบ้เปาอ๊เเวันนี้วันเกิดของใครวันเกิดของปเกิดขอให้ป้าเกิดนอจงมีความสุขความเจริญเกิออีกเก่งกเก่อาเบิ้ ให้เขาเ่าก่อนเดี๋ยวนะคะเี้ยเี้ยเี้ยมคเิอนต่อนี้เอาอี้ต่อรออ้เ้กตายเ่าใกล้ลยลูกอย่าเาใกล้ตายมันล้นที่กอไมเคยเป็นนี่ะว่างเเนี่ยตายอ้ยหเบิได้เจ็บแวไม่้เกล้โอยโ้ยทีกเคยเป็นหลกับบระวังซอยกัน ซึมเลยเจ็บเหอเจไหมเจ็บไหมลูกไม่เจ็บไม่เป็นไรเดี๋ยวกินครีมนี้ก็หายแล้วลูกป้าเป่าเ็ๆเอ่ะปาเป่าไกลๆลูกเป่าไกลเป่าไกลอย่าไปอยู่ใกล้จับหลานไว้เออาเป่าไกลอย่าไกลอย่าไกละเ่อ

อาจารย์มากเลยโอ้ยตายหูบ้านเดชก่อนบ้ันหวดีดีดีหัวเลาะก่อนหัวเลาะก่อนอ้ําหัวเลาะอ่ะไอหัวเลาะก่อนหัวเลาะกัอนโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัดเดี๋ยวตัดเดี๋ยวตัดอันนี้ใส่ในกล่องนี่ก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเอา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 มีดมาตัดอ จัหน่อยอให้เกิดตัดอามามามาเกิดตัดเดี๋เยวเดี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 ยวียวเดียเียวเดียวเดียวเดียจเบียวเาีเดียวเดียวดียวเดียวเียวเดียีีีีดเีดียวเดียวเเดีเดียวเดียวเดียวเอีกเ

นั่งลงนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ลูกเดี๋ยวให้อันเดาให้เดี๋ยวนั่งลงนั่งไงหน่อยนั่งลงนั่งตอนั่งลงลูกเดี๋ยวให้นะคะค่ะชิดาชิดาวให้ลูกตชิตาวันนี้เป็นวันเกิดของประเกิดก็ขอให้ประเกิดมีความสุขความเจริญที่สิ่งใดให้สมใจปอง ให้สมมาตรปรา,ารถนาในสิ่งที่หวังต้องการที่อยากจะได้ไใ,ให้มีอนาคตเจีมสาสปร,ราศจากโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียนให้องคธาตุพนมจงปกปักรักษาคุ้มครองป้องกันภัย<อ>ให้กับประเกิดด้วยนะครับ อยู่ดีมีแห้งเด้อไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้ให้มีแต่ความร่ำรวยเข้ามาสู่ชีวิตโอ้เดีเยอะแล้วลูกเยอะแล้วไงน